ถ่ายยาวๆไปเลย
คนที่อยากตายได้มันตัวนี้หน่อยมันไม่ไปเดียวเห็นนี่ ตัวนึงแล่นไปใช้หรอก
พี่ไม่ต้องเร่งเสียงนะลุงถ่ายคลิปอาเนตทำกระทงอยู่ พอใช้ก็เอาไปบอก นี่ยังห้อง
กินถึงสองก้อนเอาไว้
เขาน้อยกินน้อยนะวันนี้จะไปหุงข้าว
มันจะว่ามัน
กินน้อยกินตามน้อยนะมึงข้าวหอนมาแต่นี่
โอ้โหแม่หนูเนี่ยชัดมากเลยอ่ะ ชัดแจ๋วเลย ดูวิธีทำกันกระทงกันนะครับ ปีกล้วยไปเบิ่งใครมานี่
คลิป
ไปตามเข้าบ่ ยังอ่ะ ยังมาแม่
อ่ะ
ไม่เฮ็ดยัง โอ้หมด นี่ลมหมดหรือยังไง
มันหาปวดเอาไว้
เนาะ
โอ้ยปวดมือ มือเขาเหนียวใส่ก็ได้ เดี๋ยวหมอไปยืนรุด
กระทง ปีกล้วย ทีนี้มันบังพอดีนี่หว่า
โอ้ยอันนี้มันอ่อนเกินไป
สรุปจะเอาอะไร มันมีบีปีกล้วย เมียได้ชุดยังเมีย
เย่
ฮะ
แม่งต้มยังสั่งหมอ
ข้าวต้มนะ
ก็ต้ม
ต้มข้าวต้มสุกแล้วจมลงมามันพุดแทบ เห็นข่อย
เมื่อเอิ่นนะ
มียาทาไหมพี่เคเอายาติ
เมื่อเอิ่น
ยาไอ้นั่นให้แม่ทาเลย
วันไหน
ที่ว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้ผู้อยู่ไหนกันไม่รู้อะ เมื่อเอิ่นเนี่ย เออมันก็สวยดีตัวละ
เดี๋ยวหนูต้องขยับใหม่
หืม
ต้องขยับใหม่
อยากทำไม แล้วก็ทูบปักเลยใช่ไหม
มียาไหมเหรอแม่
เออเดี๋ยวที่พันค่ะ
ยาสีฟันเนี่ย
ยาไปไหนวะที่ว่าแก้น้ำร้อนรั่ว
มันบ่ทันเจ็บดอกมันใหม่อยู่
ฮะ
ที่ว่าน้ำร้อนรั่ว
มันยังพองอยู่นะ
มันใหม่อยู่มันยังบ่ทันเจ็บ
เราก็จะขยับใหม่
ขยับเพื่อ มันไม่ล็อกล็อก
เออมันไอ้นี่ กะไม่ถูก
ที่แบบนั้นก่อน เปียโนท่องพอ อีกหน่อย
เนี่ย
ใช่แล้วโอ้เปล่า
เออ
เข้ามากลางแล้วกัน
มีใครขึ้นน้ำไปเหรอ ไม่ได้ใส่ แล้วมันไม่ช่วยอันนี้เลยเนาะกระทงแต่มันไม่เอากันใช่ไหม ไม่เอาไม่ต้องทำบอกให้ไม่ต้องทำ มันไม่ช่วย ช่วยไม่ได้ไม่ได้นี่ช่วยไม่ได้ไม่ต้องทำแล้วไง เนี่ย ไม่เบียวช่วยไม่ได้ไม่ต้องทำ ช่วยไม่ได้ก็ไปจับนู่นจับนี่นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าช่วยไม่ได้แล้วมันทำ
อืมช้ำหมดแล้ว ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เดี๋ยวดอกอันนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
สรุปแม็กซื้อมาใช้ไม่ได้ครับ
ก็ใช้อยู่จ้ะ
ใช้ทำอะไร
นี่ไง แม็กอันนั้นไง
อ๋อ อ๋ออันนี้นะ
เออ
เอออันนี้สวยเลย อันนี้สวย
ดีนะที่ซื้อกรรไกรมา
พอได้จิ้มนะครับ
มีน้ำแข็งมาใส่เนาะ
อืม
ไม่ตู้เย็น
พี่เกียร์หาให้แม่หน่อย
ฟัน
เดี๋ยวมันจะพอง
เออด้วยโอ้ย
มือกูสองนิ้วนี่มันใส่บ่ได้มัน
มันใส่ไปมันหนักโอ้ย
มือลอย
มันแล้วจ้ะ มอยจะจมง่ายเลยเนี่ย
เออหมออันนี้มันต้มยากขึ้นไง มันบ่ได้มีหูมีแค่นั้น พ่อก่อน โดนมอง บาดแผลเก่าก่อน
เกือบ
หาที่พันท่าเลยว่าเจ็บ
ยาสีฟัน
ตามมือถือยังลอย
มันเป็นยังไง
ฟันแน่นอน แล้วก็พูดพูด
เอา ความทำก่อน
ที่ฟันมันแน่นอน
R C R C R
ไม่ต่อกันเลย
เอาหลานใส่ กูไว้หลานดัดสองคนให้ระเบิ่มปั๊ม ก็ไผ่ให้อยู่วันปลูกทุเรียน
ไม่อยากอยาก
ย่านหลานตื่นขัวมับมับมับหอบไม้ไผ่ออกจากสวนมันทับต้นไม้ต้นไม้ มือสองนิ้วนี่นะมันหักขึ้นมาทางหลังดึงกลับคืน มันได้เฮ็ดหนังบ่ได้นี่
มันเปล่าผด
มันเด้งกลับคืนที่มันเฮ็ดมันบ่เศร้าเท่าอยี่นี่ร้านใหญ่น่ะก็บ่เศร้า กระดูกมันหักไปทางหลังปิ่นไปทางหลัง
ไป
เปล่าย่านหลานตื่น เปล่าเฮ็ดเปล่ามันแดว ก็ไฟมันทับต้นไม้ต้นอะไรไปดึงออก ที่นี่กูโจมไอ้ หมอลง สองนิ้วมันจะเร็วกลับขึ้นคือเก่า หยุด
ย่าทำอะไรอ่ะ
น้ำหอนลวก
ฮะ
เอาน้ำมาใส่อีกแน่มันเย็นโพด
มันบอลลูน
คืออะไรอ่ะ
มันเย็นเกินไปเอาน้ำมาอีกไปเอาน้ำมาใส่ด้วยกัน
ไม่ย่าทำอะไร
ยาสีฟันเนี่ยได้พ่อบอกว่า
ย่าเป็นไร
แล้วที่พันกระทะเลยเด้น้ำหอนลวกตีนไงแล้วน้ำมาใส่อีกมันเย็นเกินไปไป
ยาสีฟัน พ่ออย่างเดียวยาสีฟันท่าอะไร
แล้วน้ำมันเย็นเกินไป
น้ำร้อนตรงไหนอ่ะ
มันไม่ต้องลงเก็บออกก็ได้
ฮะ
เก็บออก มันเย็นเกิน
หยิบออกทำไม
เอาน้ำมาใส่อีกครั้งนึงมันเย็นเกินไปมันใส่ไม่ได้
โหเอามาเป็นก้านเลย
อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทีเดียวหมด
เออ
รถที่หก
เย็นจนปวดไปนี่
รถที่หกรถ ปวดรถตกไม่ได้แม่
อย่าง
เพราะว่ามันถึงน้ำแข็งปวด มันเย็นปวด น้ำมาใส่อีกบีบี
อ๋อท่าใช่ท่าเดียว เป็นตัวท่า
ว่ามันแก่ไปโดนมันสิหาย
เออ
แต่ว่า
มือสองนิ้วก็เจ็บขึ้นมาอีก
แต่ว่าถ้าแม่บ่เอาไปมันก็สิพอง
เดี๋ยวเอายามองใส่อีก
พี่นายมาดูแม่หน่อย
เอาเอาเทลง
โอ้จะเสร็จแล้วกระทง
พอแล้วเทให้หมดเลย เออมันเย็นเกิน มันเย็นเกินนะปวดตีนอย่างเนี้ย
เขามีอะไรงานไหมน้องแก้ว
บอกถ้าเฮาน้ำล่ะถ้ามันบ่มีหยังหรอกแม่
ฮะ
อดอดทนออกหอนนิดหน่อย
อันไหน
นั่นล่ะเดี๋ยวก็หาย
พี่นายได้อยู่เนาะ
ได้สวยดีดูดูดิลองลองขึ้นมาดู
ตรงไหนเหรอตรง
ว่า
ในนี้ไหม
แดงเห็นไหม
มันสวยมากเลยดิ ภาพชัดเจนมากเลย
ข้างนี้ก็ถูกหน่อยๆ
ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้ว
เกือบเกือบลาดแผล
ไปเลยยาวๆไป
ก็ตอนบีบีเล็กๆอยู่นั่นตังกตังบีเล็กๆย่านอนใส่เปลไว้ย่า
หกสิบเจ็ดบาทพ่อ แพงแท้ยาพ่อ
ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
ก็รีบไปทำงานไง ถูเบิ่มปั้มต้นก็ไผ่ออก
ตะกี้เป็นหกสิบ
ก็รีบดึงดึงดึงกลัวหลานตื่นกลัวหลานร้องไห้
ท้องว่าดีเว้ยจะท้องมือเรียกเป็นอย่างว่ากินอืมกินกับเรา
แล้ว หอบไม้ไผ่ออกจากสวนกล้วยตรงนั้นน่ะตรงสวนทุเรียน
ทีเดียวหมดไปหกร้อยกว่า
อืม
แล้วนิ้วสองสองนิ้วมันหักกลับขึ้นมานี่เนี่ย
สุดยอด
แล้วแกก็ดึงแล้วเนี่ยก็ไปจมหม้อลงมาจากเตา มันใช้งานไม่ได้แล้วสองนิ้วนี่ มันก็ได้ปวดขึ้นมาอีก
เป็นลิงได้บ่เนี่ย เป็นลิงได้อยู่
เอ๊ะมันมันตอนนั้นตอนร้านนี้หน่อยก็ไปหอบก็ไฟก็ยังว่ามันเด้งกลับขึ้นสองนิ้วกูดึงกลับมาย่านร้านตื่นขวมับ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 สิหอบก็ไฟออกจากปากกาเห็นระเบิ่มปั๊มก็ไฟให้ ย่านร้านตื่น นิ้วมันเด้งกลับขึ้นสองนิ้ว ที่กูดึงมันกลับขึ้นมาไว้มันได้ใส่งานบ่ได้
เดี๋ยวส่งฟ้าสงสัยต้องพากเสียงใส่แทนแล้วมั้ง
อ้าวทำไมไวจัง
อืมภาคเสียงเอา
สิบกว่าปีอีบีบีเกิด
เออแม่ก็ <laughs>
นี่
นี่
กูว่ากูสิจมได้นอนิ้วสองนิ้วบ่ทำงานซะละ
สวยงามเนี่ย เออ เออนู่นอยู่ตรงเนี้ยมันจะพอดีนี่ เสร็จแล้วเหรอ
นี่อันนี้สวยอ่ะ
ชูอันนี้อีกอันหนึ่งยางอีกอันหนึ่ง
ดีนะบ่หดแผลกู
อันนี้อันนี้ อันนี้ทำเองหรือเปล่า
ทำเองแล้วมั้ง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าใบเอกกระทง
ใบขนุน
ใบขนุนโอเค
น้ำกินยาก
หมดหมดตอนโชว์ยัง
แล้วข้าวต้มมากินไป
ยางอีกอันหนึ่ง
มีอีกเหรอ ทำอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกก็
ดอกไม้เหลือ
ท้องก็บอกว่าเอากับข้าวมา
แล้วก็ถ่าย